พาไปติดตามเรื่องราวที่น่ายินดีของนักวิจัยมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะที่เขายกระดับกล้วยไข่นะคะซึ่งเป็นผลไม้เศรษฐกิจส่งออกสำคัญของประเทศไทยสู่นวัตกรรมเม็ดเคี้ยวกล้วยไข่ป้องกันการอักเสบจากผิวหนังที่เกิดจากแสงแดดนั่นเองค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือนวัตกรรมเม็ดเคี้ยวกล้วยไข่ผสมน้ำมันเมล็ดกัญชงด้วยนะคะเพิ่มการดูดซึมของเบต้าแคโรทีนเพื่อป้องกันการมีรอยแดงของผิวหนังจากการสัมผัสแดดค่ะคิดค้นขึ้นโดยนักวิจัยมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะโดยได้รับการสนับสนุนการวิจัยจากสำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนค่ะเราไปเจอเภสัชกรหญิงจารุภาวิโยธนะคะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีเภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรให้ข้อมูลนะคะว่าจุดเริ่มต้นงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะเกิดจากปัญหาของนิสิตที่เจอแสงแดดที่แรงมากๆทีมนักวิจัยก็เลยมีความคิดที่อยากจะบรรเทาปัญหาจากแสงแดดตรงนี้ก่อนที่จะพิจารณาเห็นว่ากล้วยไข่เนี่ยก็นับว่าเป็นผลไม้เศรษฐกิจส่งออกที่สำคัญของประเทศนะปลูกได้ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะที่จังหวัดพิษณุโลกก็ปลูกกันจำนวนมากโดยกล้วยไข่เนี่ยมีสารเบต้าแคโรทีนที่เสมือนเป็นเกราะปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วย เขาก็เลยต่อยอดไอเดีย นำมาผสมกับน้ำมันเมล็ดกัญชงที่อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนอย่างโอเมก้าสาม โอเมก้าหกนะคะมีส่วนช่วยในการดูแลผิวพรรณแล้วก็ปกป้องผิวจากการอักเสบผลิตออกมาในรูปแบบเม็ดเคี้ยวทานได้ง่ายนะคะนอกจากจะได้รับรสชาติของกล้วยในขณะเคี้ยวแล้วเนี่ยยังช่วยให้สารสำคัญดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วด้วยสูตรที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาผ่านกรรมวิธีการสกัดและการแปรรูปที่เน้นการรักษาประสิทธิภาพของสารสำคัญหลังจากนี้ทางมหาวิทยาลัยก็เตรียมต่อยอดนวัตกรรมเม็ดเคี้ยวกล้วยไข่ผสมน้ำมันเมล็ดกัญชงเข้าสู่เชิงพาณิชย์ตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ